แมวเหมียว แมวเหมียว มีพัสดุมาถึงน้องเหมียวหนึ่งกระสอบครับ เป็นอาหารน้องเหมียว ส่งมาถึงหลวงปู่อุกฤษ อธิจิตโต พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับ จากคุณโยมเอื้อมพร พันดอนตอง พร้อมครอบครัว จากลำพูนเนาะ คุณโยมเอื้อมพร ปันดอนตอง จากลำพูน พร้อมครอบครัว ทำบุญเนื่องด้วยวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้คุณโยม พร้อมครอบครัวญาติมิตรพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ น้องเหมียวเหมียว เดี๋ยวจะได้กินอาหารกันแล้วนะครับ เหมียวเนาะ วันนี้มี FC ส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียว ทำบุญวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง น้องเหมียวเหมียว ครูแกะอาหารให้กินนะครับ น้องเหมียวกินกันแล้ว กินอาหารกันแล้ว กินอาหารกันแล้ว ครับ ก็ขออำนวยพรในบุญวันเกิดเนาะ ของคุณโยมเอื้อมพร จากลำพูน วันนี้ได้ส่งอาหารมาให้น้องๆ เหมียว น้องๆ เหมียวได้กินกันละ กินอาหารกันแล้ว ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะ เด็กๆ ได้กินอาหารกันละ กินอาหารกันละ ใครที่หลับอยู่ก็ไม่ได้มากินนะลูก <laughs> นะ ใครที่ไม่ได้หลับก็มากินกันเลย กินกันเลย ทั้งเหมียวเล็กเหมียวใหญ่กินด้วยกันนี่แหละ กินด้วยกันนี่เลยนะ เหมียวเล็กเหมียวใหญ่กินด้วยกันตรงนี้เลยครับ โอ้ กินอย่างอร่อยอร่อย ใครไม่หิวก็ไม่เป็นไรเนาะ อยู่ข้างบนก็มีครับ <laughs> ข้างบนก็มี ไม่ลงมากินกับเพื่อนๆ หรอครับ ทางนู้นก็มี ทางนี้ก็มี ไม่กินแล้วเหรอ ยังไม่หิวค่ะ ยังไม่หิวครับ <laughs> ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ น้องๆ เหมียวก็จะได้กินอาหารกันเนาะ เป็นอาหารที่น้องเหมียว ที่กินหลายมื้อก็จะได้กิน ก็จะหิวบ่อยเนาะ สำหรับน้องเหมียวที่กินสองมื้อก็เขาก็จะไม่กินอาหารกลางวันครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ค่ะ